สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอฝากเพจรถไถสายใต้ไว้ในอ้อมกอดดวงใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการซ่อมพูดคุยกับผมก็พูดกันได้ในเพจรถไถสายใต้เลยนะครับ ผมจะเอาอะไหล่รถไถคูโบต้าฟอร์ดมาจำหน่ายในเพจ จังหวัดไหนที่กันดารเรื่องอะไหล่มากๆนะครับ หาไม่ได้ก็ลองสอบถามมาที่เพจรถไถสายใต้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไหล่ให้นะครับฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับนี่วันนี้ผมก็มีสติกเกอร์ลงอาคมแทรกเตอร์โอมรถไถก็รวยได้นะครับลงอาคมเรียบร้อยใครที่ได้ไปติดรถนะครับงานจะมีตลอดไม่ขาดเงินเซ็นไม่เจอเจอแต่เงินสดไหลมาเทมาแต่การรถเสียไม่ได้นะครับ วันนี้ผมจะมีมาแจก 5 แผ่นนะครับคำถามก็คือ M95 ของผมอายุกี่ปีแล้วนะครับส่งคำตอบมาในเม้นต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งไปให้ 5 ท่านเท่านั้นครับส่วนใครที่พลาดโอกาสมีจำหน่ายในเพจรถไถสายใต้นะครับแค่100 บาทขายเท่าทุนกันเลยครับ ใบผานตราม้าบินนะครับคุณภาพที่ต้องบอกต่อเลยครับใช้ดีมาก ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่ M95 เลยนะครับ นี่ครับสภาพแปลงที่ไถนะครับ ค่อนข้างจะแฉะนิดนึงนะครับ มีหินด้วยแต่อุ่นใจได้ครับใบผานม้าบิน ผมได้เหมาไป 2,500 บาทนะครับ เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่เขาโรยปูนขาวไว้ครับ โอ้เสียงก้อนหินครับ ได้ยินไหมครับโอ้โห กรุบกรับกรุบกรับเลยครับ อุ่นใจได้ครับใบผานตราม้าบิน โอ้โหมีน้ำด้วยครับ ไถกันทั้งน้ำเลยเนี่ย ลุยน้ำแล้วครับ ดูเสียงก้อนหินนะครับ เป็นแท่งปูนก็มีครับ สุดยอดครับใบผานตาม้าบิน โชคดีที่ยางมีดอกนะครับ ลุยน้ำได้ นี่ ไม่ธรรมดาครับ M95 คันนี้ นี่แน่ หายห่วงครับมีสายสิญจน์ด้วยผูกไว้รอบคันเลยครับข้างขวา ก้อนหินครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครสนใจใบผานตราม้าบินนะครับก็ติดต่อได้ที่
เพจม้าบินเพกาซัสนะครับหรือว่าเพจไทยไทยแทรกเตอร์ของแทรกเตอร์บอยได้เลยครับผม
คุณภาพเขาดีจริงๆครับ ใช้แล้วคุ้มค่ามากนะครับลูกละ1,000 กว่าบาทเองครับราคาก็พอๆกับท้องตลาด แต่คุณภาพเนี่ยโดนหินไม่แตกไม่มีบิ่นครับใช้กันยาวๆ งานชิ้นนี้เป็นโครงการของปั๊มบางจากนะครับ เขาจะหว่านต้นปอเทืองนะครับเนื้อที่ประมาณ3ไร่ผมก็ได้ทำการเหมาไป 2,500 บาทนะครับแล้วเขาก็จะมีกรรมการนะครับที่พิจารณาเงินนะครับแล้วก็อนุมัติให้มาไถนะครับ รับงานมันต้องให้ได้อย่างนี้นะครับ โอ้ก้อนหินครับ ไถตั้งน้ำกันเลยครับ ใบผาสามารถไถในน้ำได้นะครับถ้าเกิดซีลกันน้ำมันยังดีนะครับทั้งเวททั้งอะไรแต่เวลาไถเสร็จกลับไปถึงบ้านนะครับขอให้อัดเจลบีไล่น้ำออกมาเลยนะครับอัดให้มันเยอะๆเลยครับให้มันไล่พวกคราบทรายคราบน้ำที่เป็นทรายออกนะครับ
หินทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับเจอหินครับเจอหินครับ หมาบินเอาอยู่ครับ ไม่ธรรมดาจริงครับใบผานตราม้าบิน สุดยอด นี่ครับ พามาดูนะครับไม่มีบินเลยนะครับดูนะครับขนาดโดนหินยังไง แค่ระคายผิวนะครับ ไม่สามารถทำอะไรใบผานตราม้าบินได้ ทุกลูกเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เยี่ยมเลยครับใบผานตราม้าบิน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ